สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนสวยพี่น้อง มะละกอใกล้สุกแล้ว นี่พี่น้อง เราจะมาเก็บผลผลิตกันดีกว่า คือมะละกอสุกนั่นเอง เฮ้ย พร้อมรับประทานเลยมั้งเนี่ย ลูกใหญ่มาก มะละกอสุก แต่ลูกนี้ยังบ่ทันสุกเทื่อพี่น้อง แต่ว่าลูกเพิ่นบ่ค่อยงามเนาะ เช้านี้ก็จะเก็บหมากถั่วหมากแตงพี่น้อง เฮ้ย หมากถั่วก็ได้ แต่ก่อนอื่นน่ะเก็บหมากแตงก่อน รู้สึกว่าหมากถั่วเนี่ยมันจะแก่เบิดแล้วพี่น้อง บ่าวเอื้อบ่มีเวลาเก็บ มีแต่เวลาไป เราจะเลาะดูข้างนอกก่อนเนาะ แตงเอ้ย แตงอยู่ไหน หญ้านี่ก็ดกดกพี่น้อง ลูกน้อยเกินไปไหม นี่ เห็นไหม โอ้ ทุกคนดกมากเลย ดูสิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ วันนี้แหละจะได้ขาย เดี๋ยวจะขออนุญาตตั้งกล้องแล้วกันพี่น้อง แน่ ทุกคนเห็นไหม แตงของเรา โอ้ย ทำไมมืดจังเลย ลูกนี้ลูกบน เอาลูกล่างก่อน หนึ่ง สอง สาม นี่ มืดไหม แตงของเรา ลูกนี้ลูกที่สี่ นี่ ว้าว เนาะ ทุกคนก็ได้อยู่นะครับ ได้สี่ลูกแล้ว ตัวใดที่มันอยู่ต่ำอยู่พื้นนะมันจะแมงพี่น้อง มันลูกนี้บ่ค่อยสวยเลยเห็นบ่ ไปเดี๋ยวเลาะเบิ่งต่ออีกพี่น้อง อันนี้ได้สี่ลูก แต่ว่าลูกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ ทำไมหญ้าเยอะจังเลย ไผก็บ่มีงัวบ่ มาหาเกี่ยวเอาในงัวเอ้ย ไปเกี่ยวให้วัวกินแหน่ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาไปเถอะ โอ้ย ทำไมไม่งามเลยฮะ ไม่งามนี่กินเอง ตัวไหนที่งามก็เก็บไปขายพอได้ค่าทุนคืน บ่าวน้ำเพิ่นปลูกแค่สองแถวอีกพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลาย เพราะว่ามันปลูกยากยากแตง ก็เลยว่าลองปลูกดูสักสองแถวดู ว่าจะได้เยอะขนาดไหน สุดท้ายก็ได้ให้นางอยู่ มาเบิ่งแถวนี้พี่น้อง หมากถั่วนี่ย่านบ่ได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าถั่วมันจะแก่เกินไป ใบก็เยอะ ไม่มีเวลาตัดให้เลย ช่วงนี้ บ่จักเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งช่างเขาเจ้าแน่ ไปสั่งของแน่ ต่างๆ นานา หลายอย่างหลายแนว เอาไปโลด ลูกนี้ก็จูดินนี่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนี่ก็จูดิน หาซื้อของสั่งของมาให้ช่าง แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะบางเทื่อก็เฮ็ดให้กินอยู่พี่น้อง แต่บางเทื่อกะปล่อย เพราะว่าเฮาจ้างขาดแล้วนะ โอ้ย เน่าลูกนี่ ไม่เห็น เน่าไปซะละ นี่ไง ลูกมันเริ่มเลย มาเด้อพี่น้อง ตำแตง กินตำแตงทุกคน ลูกนี้ก็ไม่สวย ปองแงงปองแงงอยู่แตงก็ โอ้ นะ แมงเบิดละ ปิดทิ้งเข้าไปให้เป็ดนะ โอ้ย พอมันโดนดินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ลูกมันไม่สวย อันนี้ก็เอาไว้ก่อน ให้มันโตกว่านี้ก่อน อันนี้จะโตกว่านี้ไหม น่าจะโตกว่านี้เนาะ ตัวใดที่มันจูดินอาจจะปิดเลยนะพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว ลูกนี้เอาเลย ลูกใดจูดินมันเอาเลย ถ้าไม่งั้นมันจะเน่า อันนี้เอาไว้ก่อน โอ้ย ไก่เอ้ย จะเป็นกระตาก ว่าสิถ่ายแต่เช้าอยู่พี่น้อง ไก่กระตาก แต่เช้าผู้กระตากกระตากอยู่ อย่ามันติดเหลือง เอาไปเถอะ นี่ผักขม เอาไปอ่อม โอ้ย เสียดายจังเลย ไม่เห็นนะ ปิดให้หมดเลยวันนี้ เจ้าของไม่อยู่ ปิดหมดเลย หญ้านี่ก็เยอะ โอ้ ลูกนี้ สุดยอด ป๊าดโธ่ งามพี่น้อง ใหญ่ยาว สวยจังเลย ลูกใหญ่มาก ทางนี้เป็นไง มีไหม กำลังแหวกหาอยู่นะฮะตอนนี้ ทุกคน ไม่มีเหรอ มีแต่ลูกน้อยๆ เหรอ โอ้ อยากเจอลูกใหญ่เหมือนเมื่อกี้มากเลย ลูกเบ้อเริ่มหึ่มเลย น่าจะไม่มีนะทางนี้ เพราะเราเก็บไปหมดแล้วข้างนู้น เนี่ย ไม่มีแล้วทุกคน หมดแล้ว ไป มาดูว่าเราจะได้กี่ลูก ข้อยสะออนลูกนี้พี่น้อง ดูสิ ว้า ลูกใหญ่แฮงพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ เนี่ย คืบปลาย ดูการคืบ ใหญ่เท่าแขนน่ะ ว้า ลูกนี้ใหญ่ ใหญ่จริง ใหญ่จริง อันนี้คือโทรศัพท์ งามดีพี่น้อง ลูกใหญ่คักอีหลี ถือว่าแตงวันนี้ก็เก็บได้เยอะที่สุดเท่าที่ปลูกมาเนาะ ในปีนี้ ไปเบิ่งพี่น้อง เก็บหมากถั่วแตงก่อน เต็มคุเสย เดี๋ยวบ่าวเอื้อจะขออนุญาตไปเก็บถั่วก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมัดหรือว่าตอนทำถุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทุกคน ผลงานของเรา มาแล้ว โอ้ย ร้อนจังเลย เหงื่อแตก เหงื่อแตก อันนี้จะเป็นถั่ว เขาเรียกว่าถั่วอะไร ถั่วพุ่ม อันนี้จะเป็นถั่วต้น ถั่วเครือ ตัวอย่างเนาะ นี่คือแตงลูกโตๆ ลูกนี้น่าจะไม่กินนะลูกนี้ น่าจะไม่ขายเลยทุกคน ลูกเนี้ยกิน อันนี้ก็ไม่สวยเลย ไม่กล้าขายเลย ส่วนหลายก็สิกินแหละเนาะ ลูกไม่สวยอย่างเงี้ย ก็ง่องไปแง่งอยู่ก็น่าจะกิน เราก็ไม่กล้าขายเนาะ กลัวคนอื่นด่า แตงไม่สวยก็จะขาย มะละกอ เพราะมันเต็มคุสิว่า หมากหุ่งอยู่ในคุ อันนี้ไม่ได้กิน ไม่ได้ขาย ลูกไม่สวย อันนี้จะเก็บไว้ให้บ่อน้ำ ไว้ให้เจ้าของเพิ่น เราจะแยกก่อน แล้วก็จะแยกลูกใหญ่ลูกสวยก่อนเนาะ นี่ ตัวนี้จะใส่นี่สามลูก ตัวนี้สามลูก ตัวนี้ใส่นี่สาม สี่ลูก อ่ะ นี่มันแมงอะ ได้สองถุงพี่น้อง บ่หลาย มันแตงไม่สวย นี่เห็นบ่ 4 ลูก 20 บาท ขายแพงหลายก็บ่มีผู้ซื้อพี่น้องเอ้ย ถือว่าเราบ่มีของขาย นี่ 20 บาทเขาก็ขายกันประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นในบ้านเจซีเขาก็ขาย 4 ลูก 20 ลูกละ 5 บาท นี่แต่ก้นก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ อันนั้นไว้กิน ส่วนมากไว้กินเยอะกว่า เพราะว่ามันแมง นี่ก็แมง ถ้าจะขายก็ได้ไหม กลัวเขาว่า นี่ อันนี้ก็แมง เนี่ยก็แมง ถามว่าแมงอันนั้นบ่พี่น้อง มันกับ เฮากับปาดปาดออกก็กินได้ แต่ย่านลูกค้าว่า อันนี้ไว้กินเอง อันนี้ก็ถั่ว อันนี้อยากแซ่บแล้ว อันนี้ตำเองดีกว่า เขาจะติเราเอา ขายถั่ว เออ นี่แข็งหน่อย โอ้ย ไก่น้อยเอ้ย สิรอดบ่รอด ตายมื้อละหนึ่งละสองอยู่ สาม อ้าย ลูกนี้สุดยอดมาก กินอยู่บ่พี่น้อง พี่ ตั้งกล้องก็ตั้งกล้องหลังเด้อทุกคน จะเห็นข่อยหรือบ่ กินเองซะ มันจะหาว่าไม่พอ อันนี้ลูกยาวเยอะแล้ว ลูกยาวไปสามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 หมากนี่ตก นี่แหละ 10 บาท นี่ทุกคน นี่คือสองลูก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ลูก นี่ลูกไม่ยาว เขาจะได้เต็ม มันจะมีแต่สองกำ นี่ก็กินเอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 ลูก ทำไมถึงให้เยอะ อันนี้มันเป็นถั่วพุ่มนะทุกคน มันไม่ยาวนะ มันเป็นลูกสั้นๆ 10 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 4 15 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 หมาก แต่ว่าลูกมันสั้น นี่ ตุ๊กปุ๊ก เท่ากับว่าวันนี้ ถ้าขายหมดนี่ก็ 20 40 60 และ 80 บาท พี่น้อง บ่ได้รวมในร้านดอก 80 บาทจ้ะ อันนี้ก็เราจะไปกินเอง ขายนำกินนำพี่น้องเอ้ย เอาละทุกคน คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดีเด้อ บ่ได้ไปหาหมู่พี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดเฮือนพี่น้อง ซื้อเครื่องซื้ออุปกรณ์ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาหาส่งเหล็กอีก เหล็กก็ยังมาบ่เบิดเทื่อ